Modern Night TV D Documentary เสนอ
จะไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์พบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนขี้สงสัยบางอ้อครับท่านผู้ชมครับบางอ้อวันนี้ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดเพราะผมมีเรื่องราวของประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครทั้งในประเทศและต่างประเทศแบบนี้ จะเป็นประเพณีอะไรจะสนุกสนานขนาดไหนไปถึงบางอ้อวันนี้เลยครับ
โอ้ยเยอะมากครับผู้คนฮะถือว่าเป็นงานที่เรียกว่ายิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดทุกคนจะมารวมตัวกันเพื่อมาแสดงความยินดีกับลูกหลานที่ได้ร่วมอุปสมบทนะครับ
ประเพณีแห่นาคโหดเป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมา 40 กว่าปีแล้วนะครับจะมีแคร่ที่ทำมาจากกระบอกไม้ไผ่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการประกอบพิธีเพราะเมื่อนาคปลงผมเสร็จเรียบร้อยแล้วในวันรุ่งขึ้นนาคก็จะต้องขึ้นแคร่ไม้ไผ่จากที่บ้านโดยมีชายหนุ่มหลายคนช่วยกันแบกหามเพื่อเดินทางมาทำพิธีทางสงฆ์ต่อที่วัดนั่นเองนะครับ
โอ้ คนเยอะแบบนี้นี่ผมจะไปยังไงนะครับไม่ใช่คนแถวนี้ด้วยเดี๋ยว โทรหาพี่ชายดีกว่าครับนัดไว้พอดีเลย ฮัลโหลพี่จอน
อยู่ตรงลูกโป่งนะอยู่ตรงลูกโป่ง
โจ๊กเองอยู่ไหนพี่
อยู่ตรงลูกโป่งขายลูกโป่งเห็นป่ะ
ผมก็อยู่ลูกโป่งเนี่ย
ไหนอ่ะ
ไหนอะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลุยประเพณีแห่นาคโหดกันนะพี่นะ
พี่ขจรคนนี้เองนี่แหละครับที่เป็นคนเขียนจดหมายมาแนะนำกับทางรายการบางอ้อเกี่ยวกับประเพณีแห่นาคโหดที่เขาบอกกันว่าเป็นการบวชนาคที่โหดที่สุดในประเทศไทย และมีที่จังหวัดชัยภูมิแห่งเดียวเท่านั้น
ตอนนี้ผมมาถึงไฮไลท์ของประเพณีแล้วนะครับนี่แหละอันนี้นะฮะปกติเราเรียกเสลียงหรือว่าแคร่ก็คือนาคจะไปอยู่บนแคร่
ใช่ใช่คือลูกใช่ครับใช่
แล้วทั้งหมดเนี่ยก็จะเขย่ากัน
อ๋อถูกต้อง
ให้ตกลงมา
ก็ไม่ให้ตกครับมันต้องมีคนพยุงไว้
อยู่ข้างบนกี่คนฮะ
อยู่ข้างบนมันมีนั่งคู่กับนั่งเดี่ยว
ทำไมต้องแห่นาคโหด
ผมต้องลองขึ้นไปดูไหม
พูดอย่างนี้
ดีไหมลองท้าอ่ะ
ท้าใครไม่ท้าท้าผมคิดเลยว่าผมกลัว
มา ถ้างานโหดๆแบบนี้คงจะเหมาะกับพิธีกรขาโหดอย่างอินเดียนาโจ๊กเอ้ยอย่างคุณโจ๊กเกอร์เขาล่ะครับท่านผู้ชม
แค่นี้ได้แค่นี้ ดูแล้วครับมันโหดตรงไหน เห็นผมไหมกระแทกปักปักปัก มาเองไหมล่ะ นี่แหละครับการจะอุปสมบทได้ทั้งทีนี่ต้องมีความมุ่งมั่นและภาคเพียรนะครับและต้องอดทนจริงๆนะครับ สมแล้วที่เป็นแห่นาคโหดโหดจริงๆ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับคำถามที่ว่าแห่นาคโหดคืออะไรและเพราะอะไรทำไมถึงต้องโหดกันขนาดนี้ถึงบางอ้อพร้อมกันช่วงหน้านะครับ
ช่วงคนดีบางอ้อโครงการเติมฝันปันน้ำใจกับบสก วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของการให้เพื่อต่อยอดความดีจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
มาช่วยเติมฝันปันน้ำใจ รวมช่วยเติมฝันปันน้ำใจ
ในรอบ 5 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยเกิดอุบัติเหตุมากกว่า 400,000 ครั้งซึ่งกลุ่มจิตอาสาและหน่วยกู้ภัยต้องทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยชีวิตผู้ที่ประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนได้อย่างทันท่วงที ด้วยตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว 3 ปีที่ผ่านมาบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือบสก.ได้ร่วมปันน้ำใจโดยมอบรถตู้พยาบาลติดอุปกรณ์ช่วยชีวิตครบชุดรวม 4 คัน ในปี 2552 มอบให้กับมูลนิธิพรหมธรรมสถานสงเคราะห์ 4 คิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ปี 2553 มอบให้ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลนครเชียงใหม่ ศูนย์พิงนคร ปี 2554 สมาคมใต้เต็กเซี่ยงตึง จังหวัดสงขลา และปี 2555 มูลนิธิวีโรกุศลสงเคราะห์ จังหวัดมหาสารคาม
สำหรับรถพยาบาลที่เราได้รับจากบสก.มานั้นศูนย์อพปรเทศบาลนครเชียงใหม่ได้รับมาเมื่อปี 2553 ครับสำหรับเครื่องมือที่เราได้รับจากบสก.มาในรถตู้พยาบาลนี้ฮะ เป็นเครื่องมือที่ค่อนข้างจะครบแล้วนะครับมันก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้มีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น
ทุกวันนี้ศูนย์อาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเทศบาลนครเชียงใหม่ยังคงทำหน้าที่ต่อไปอย่างเข้มแข็งกับรถพยาบาลที่บสก.ได้มอบให้ซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องมือให้พวกเขาสามารถเดินหน้าทำความดีต่อไปครับ
มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
เวลาที่เราไปสระว่ายน้ำครับเราจะเห็นสุภาพสตรีเนี่ยนะฮะใส่ชุดว่ายน้ำครับ2ชิ้นด้วยกันครับทำไมเขาถึงเรียกว่าบิกินี่ครับ ทำไมไม่เรียกว่าบิกินู่นบิกินั่น
โอ้ย
ร่วมสนับสนุนโดย Honda Wing Center ช่วงนี้บางอ้อยังอยู่ในประเพณีแห่นาคโหดนะครับที่มีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทยและมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจะสนุกสนานจะโหดและจะมันขนาดไหนเราไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ ในพิธีการแห่นาคโหดในวันนี้มีชายหนุ่มเข้าร่วมอุปสมบทด้วยกันทั้งหมด 20 คนนะครับและน้องแต๊กหรือนายนิติธรแขมภูเขียววัย 20 ปีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่ขจรก็เป็นหนึ่งในจำนวน 20 คนที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้แหละครับ
แล้วพี่ชายผมพี่จอนวันนี้ก็ได้เลิกงามยามดีนะฮะได้อุปสมบทลูกชายด้วยน้องแดกอยู่บนนั้น เห็นเมื่อกี้เขาบอกต้องมีตีมือด้วยใช่ไหมเดี๋ยว ตีมือเดี๋ยว อ่ะ เอ้ย เอ้ย โอ้ย
และหลังจากที่เสร็จพิธีสงฆ์ในช่วงเช้าช่วงบ่ายก็จะถึงพิธีการที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือการให้นาคขึ้นมาอยู่บนแคร่แล้วก็ทำการแห่ไปรอบๆหมู่บ้านระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรที่นาคจะต้องใส่ถุงมือเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้มือเสียดสีกับไม้ไผ่หรือว่าเชือกจนถลอกเพราะระหว่างทางที่แห่นาคกันไป พวกเขาก็จะทำการเขย่าเขย่าเขย่าและก็เขย่าแบบนี้แหละครับ แต่เห็นทั้งโยกทั้งเขย่ากันแรงๆจนนาคตัวลอยขนาดนี้ท่านผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่าหากนาคตกแคร่ขึ้นมาจะทำอย่างไรคำตอบก็คือจะไม่มีทางให้นาคตกลงมาเด็ดขาดนะครับเพราะเขาจะมีทีมงานที่คอยแบ่งหน้าที่เอาไว้แล้วว่าระหว่างที่เขย่าอยู่นั้นต้องมีคนที่คอยดันหรือคอยดูแลป้องกันนาคเอาไว้ไม่ให้ร่วงลงมานั่นเองนะครับ
ยังไม่เคยมีใครตกลงมาก่อน
ไม่เคยมีคนตกเพราะว่าการที่เขาจะเซิ่งเขาจะโยนเขาจะอะไรเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมกันไว้หมดแล้ว
ต้องซ้อมต้องเตรียมความพร้อม
ว่าคนนี้ต้องอยู่ตำแหน่งนี้คนนี้อยู่ตำแหน่งนี้รอรับ
ครับ แล้วทำไมประเพณีนี้นะครับถึงให้นาคขึ้นมาอยู่บนแคร่แล้วก็เขย่าเขย่ามันต้องการจะสื่อสารถึงเรื่องราวอะไรครับพ่อสนิท
หรือว่าแม่เนี่ยคลอดบุตรออกมาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามแต่เถอะ นะครับเมื่อคลอดออกมาแล้วก็ต้องขึ้นนั่งบนแคร่ไม้ไผ่นอนบนแคร่ไม้ไผ่เรียกว่าอยู่กรรมมีการ โยกมีการโยนมีการอย่างเพื่อเป็นการทดสอบว่าจะมีความอดทนอดกลั้นได้เหมือนกับที่แม่ทนทรมานเลี้ยงลูกมาจนใหญ่ได้ไหม
ดีใจไหม
ดีใจมากเลยนะ
แต่ว่าบวชทั้งทีเนี่ยทำไมไม่บวชแบบธรรมดามาแห่นาคโหดไม่กลัวลูกตกลงมาแล้วเดี๋ยวจะไม่ได้บวชเลยพี่จอน
อันนั้นมันเป็นประเพณีดั้งเดิมมันมาแล้วไง
กลัวไหมครับคุณตั๊ก
ไม่รู้สึกกลัวนะแต่เวลาขึ้นไปจริงๆครั้งแรกครั้งสองก็รู้สึกบาดเสียวอยู่ในการบวชครั้งนี้ก็ผมเป็นการตอบแทนอาจจะตอบแทนให้หมดในชีวิตนี้ของคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูเรามานะครับ
ถึงบางอ้อกันแล้วใช่ไหมล่ะครับกับประเพณีแห่นาคโหดบางอ้อ
ช่วงหน้าห้ามพลาดเมื่อบางอ้อเดินทางไกลลัดฟ้าไปถึงประเทศญี่ปุ่นเพื่อร่วมเป็นสมุนของปีศาจญี่ปุ่นกับเทศกาลโอนิมัตสึริจะเป็นอย่างไรถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ
โรคกระดูกพรุนเป็นโรคที่เราคุ้นหูแต่น้อยคนนักจะรู้สาเหตุอาการและก็วิธีการป้องกันโรคนี้นะครับช่วงห้องข่าวทันโรควันนี้จะไขข้อสงสัยให้หายข้องใจจะเป็นอย่างไรไปถึงบางอ้อช่วงนี้เลยครับ